สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรสเดลละเอาละครับมื้อนี้นะครับจะได้เวลาที่ผมจะตัดแต่งกิ่งต้นแอปเปิลแอปเปิล
เป้า
โอ้ยนี่แหละครับ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวซื้อว่าพันธุ์หยังนั่นเดี๋ยวผมสิถาม ถามร้านที่ผมสั่งมาอีกเทื่อนึงนะครับ
วาด
ต้นแอปเปิลต้นนี้นะครับ อายุได้ประมาณเก้าเดือนนะครับเก้าเดือน
เก้าเดือนนี่ตอนตอนคุณซื้อมาหรือว่า
ปลูกปลูกได้เก้าเดือน
หรือว่า
แต่ถ้ารวมอยู่ที่ร้านมันก็เป็นปีแล้วล่ะ
ปลูกได้ เหรอ
นะครับ เพราะว่านะครับก่อนก่อนผมสิแต่งนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนหน้าดินใหม่
อืม
นี่ครับหน้าดินนะครับ เอาดินเก่าออก
ที่เราซื้อมาเก้าเดือนเหรอ
ครับ เอาดินเก่าออก อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยใหม่
นี่ อ่าฮะ
เพื่อว่าสิได้เร่งดอกมัน
เนาะ
จะสีแมนบ่แมนนะครับเอาละครับแต่งตัดแต่งยอดกันเลยครับ
สิได้กินโพดเนาะระวังตก
อ่ะ
เอาเอาเอา
จะวัดจากยอดก็ประมาณสองฟุต
ไหน
นะครับก็สิประมาณคล้ายๆต้นม่อนล่ะครับเพิ่นว่าประมาณต้นมันเบอรี่ วัดจากยอดมาประมาณสองฟุต
ใครบอกที่รักอ่ะ
ทางร้านจะ
เออเหรอ
ครับจากยอดมา
วัดเอาไม่วัดปานันติ
เป็นเลยเนาะ
ตะไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ต้องทำให้ดี
ทฤษฎีเยอะ <laughs> เอาเอาเอาเบิร์ดต้นตัวสันฮะเอาแล้วมันจะเหลืออะไรคุณหืมใช่เหรอ
ใช่จ้าจะได้ตอนเนาะอันนี้พอถึงท้องก็ได้มันน้อยประมาณนี้
เอาหมดพอดีหมด ใช่เหรอที่รัก
แม่นจ้ะเพิ่นก็ว่ามาเนาะ
เหลือแต่ตออ่ะก็ดีจะได้ไม่รกบ้าน
แล้วก็เอาใบออกให้หมด
อ้าว
อารมณ์คล้ายๆมันเบอรี่นะครับปลูกม่อน เป็นการเร่งดอกเขา
เอาใช่เหรอคุณโอ้ทฤษฎีนี้แม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ มันเหมือนผักหวานไหมอ่ะ
หืม
ที่เขาตีอ่ะที่เขาเอาไม้ตีผักหวานอ่ะใช่ไหม
ประมาณ นี้
ผักหวานผักหวานป่า ใช่ไหม
เดี๋ยวปวดที่หลังเนาะ
อืม เอาเอาเอา ที่รักต้องกวาดนะ
เออ ฟาดเนาะ
อืมอืม พอแล้วเหลือบ้างอ่ะ
เออเอาไว้มันแข็งเนาะ
เดี๋ยว
อ่า ได้
มันลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนี้ ฮะมันใช่เหรอคุณ
คัดก่อนคัดก่อน เนียนเนียน
เอาไปไหนปิดแล้วนะ
คัดก่อน โอ้ย
<laughs> ว่าสัน
อันนี้ก็เป็นการโน้ม
เอาเอาเอา
โน้มเพื่อให้ตามันแตกออก
ภาษาไม่รู้ว่าที่รักจะทำอะไรกันแน่ <laughs> ฮะ
ให้ตาให้ตาดอกมัน ให้ตาดอกมันออกสิ
นุ่มเหรอ
ครับ
เขาเจ้าบอกมาเหรอ
แม่นคือมันคือมันมะลีนไหม
ที่รักเอาทฤษฎีของใครอ่ะ
ทางร้านครับ
เอาละอ่ะ
ก็แล้วแต่คนดอกเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะเราบ่เคยเฮ็ดเด้
เอาเชื่อเขา
อืม
อันนี้อะไร อะไรคะ
หืม
นี่ต้นอะไรคะ ฮะ
ใช่
ฮะ
เชอรี่เชอรี่แดง
โอ้ ขอทุกอย่าง
เสียงแต่ของหนักอะ
ที่รัก แล้วต้นนั้นน่ะไม่ตัดบ้างเหรอเนี่ยเนี่ยน่ะ
นี่นะ
นั่นน่ะ
บ่เป็นไม้ใหญ่ปล่อยมันเลย
หืม
ปล่อยมันเลย
ทำไมอะคะมันก็มันก็สูงสิ
ต้นชมพูพันทิพย์
อะไรนะ
ต้นชมพูพันทิพย์
ชมพูพันทิพย์
อืม
แต่ว่าที่เราปลูกตรงนั้นมันไม่มันไม่ใช่นะ มันติดมันติดรั้วมันติดอันนั้นไปหน่อยนึง
เอ๊ะ
อืม
มันสิง่ายเลยมันง่ายแบบนี้ มันก็นึ่งต้นมันออกเอา
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ติดตรงนี้ไปหน่อย บอกแต่ที่แรกแล้วไป อืม อ่ะอ่ะ เวียนหัวเวียนหัว
โอเคครับ พี่น้องครับขอบคุณ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสิอัปเดต อาการของมัน <laughs> ว่ามันสิ แจ้งให้ออกดอกได้บ่นะครับ
อืม โอเคเนาะ
ครับ
มีตอนต่อไปใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับแต่งกิ่ง ตัดกิ่งโน้มกิ่ง ต้นแอปเปิลนะครับเพื่อบังคับให้ออกดอก อันนี้ผมก็รับ อ่าเพิ่นว่าน้องเพิ่นแนะนำวิธีอีกมาให้วิธีหนึ่งนะครับทางร้านนะครับ กะบ่รู้ว่า อ่า เฮ็ดถูกเฮ็ดผิดส่ำใดนะครับพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าก็เป็นเทื่อแรกนะครับผมบ่เคยเฮ็ดครับ เพิ่นเอิ้นอ่าเพิ่นว่าให้แต่งกิ่ง นี่คือมันเบอร์รี่นี่ล่ะอ้ายเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดเบิ่งเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้ครับ นะครับใส่ดินใหม่แล้วก็สิใส่ปุ๋ยเร่งดอกให้เขาจักหน่อย นะครับสูตรเร่งดอก อ่ะติดตามตอนต่อไปครับสำหรับแอปเปิลนะครับ อ่าส่วนนี้ก็แอปเปิลแดงเลยครับสามต้นนี่ อันนี้ว่าสิเฮ็ดบอนไส้นี่ครับบอนไส้แอปเปิล นะครับนี่ หรือสิปลูกเลยกับบ่จักนะครับลองเบิ่งเนาะ นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับมือละเล็กมือละน้อยครับพี่พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผม